แสงสว่างจากไฟฉายเล็กๆใส่ถ่านเพียง3 ก้อนสาดส่องไปได้ไม่ไกลนัก นับแต่เป็นเด็กวัดบักซิเด๋อยังไม่เคยย่างกรายเข้าสู่ป่าช้าเลยสักครั้งเดียว บอกตัวเองว่าน่ากลัวไม่ใช่เล่นๆ โคนไม้ใหญ่มีวัชพืชขึ้นรกชัดเต็มไปหมด แหงนหน้ามองฟ้าก็เห็นแต่กิ่งก้านพุ่มใบดกหนาไปหมด โดนสายลมกระโชกพัดกวัดแกว่งไปมา จะดูว่าเหมือนแขนขาของผีเปรตก็เหมือนซะไม่มี ก็เริ่มนึกได้ว่าเป็นผีเปรตเท่านั้น ต้นไม้สูงชะลูดทุกต้นก็ทำท่าจะเป็นเปรตตัวจริง กางแขนอ้ากรงเล็บแหลมคมพร้อมจะตะปบหัวบักซิเดออยู่เดี๋ยวนี้ ความกล้าเริ่มถูกความปอดแหกกัดกร่อนทีละเล็กทีละน้อย เมื่อมีกระจิตกระใจจะค้นหารองเท้าแตะซะแล้ว ใจมันคอยกังวลอยู่ว่าผีเปร